รู้สึกว่าเก้าอี้สูงมากเลย
ขาไม่ถึงเนี่ย
ขาไม่ถึงพื้น
กรรมการเป่าหมดเวลาเหรอ ก็ นี่ก็ถือว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตของ พวกเรา
พวกเราทั้ง 3คนนะครับวันนี้พวกเราต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มาชมพวกเราในวันนี้นะครับ ครับผม เราต้องขอตัวไปนอนแล้วพูดเล่น
ว้า ว้า ข้างๆนี่ก็บ้านพี่บอกไปด้วยนะ
เอาใหม่ มีคนร้องอ่ะ
โอเคโอเค รอจะขึ้นแล้วเนี่ย
พร้อมไหม คำง่ายๆแต่ความหมาย คำง่ายๆที่เธอใช้ประจำ
ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมา
ซ้ำไปซ้ำมา
นะ
ซ้ำไปซ้ำมา คิดจะพูด รู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใคร ต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำต้องตาย ชีวิตวุ่นวายเธอก็คิดมันไปว่าดี ลุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายแรง เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็น ไม่รู้ว่าใครเธอเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิด จริงเป็นแค่ยาพิษทำลายชีวิตของคนงงง เธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกทนพิษของคำคน ร้ายแรง แค่ไหน คำง่ายๆใช้บอกกับเธอ รู้ไว้ด้วยว่าความรักของมันสำคัญแค่ไหน เจ็ บฉันปางตาย ชีวิตวุ่นวาย คิดมาไปว่าดี ลุ่มหลงเชื่อใจ ก็ถ้อยคำร้ายร้าย กูรัก อาจจะคิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็น ไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายผู้ที่ไม่เคยคิด ก็คือยาพิษแต่ในชีวิตของคนงมงาย เธอคือรู้บ้างหรือเปล่า คือรู้หรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกทนพิษของคำคน ร้ายแรง แค่ไหน
L.
ว่าไงครับ ฮะ